มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำตอบเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั่นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
ยัง วันีแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
วันนี้ เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
จากเจ้าชายสุขล้นีฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ทิ้งละไปแห่งไหลหลง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
บำเพ็ญทุกรกิริยา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ครั้นตายจนหิวโห ยร้องรอยโศกเศร้าเวทนา
ธรรมจารีสุขังเสติ
แล
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่าง
ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
โลกม
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
พ้นพ้ง การเวียนจบ
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
ของจักรวาล
ย่อมนำความสุขมาให้
คำทางที่จะว่ายคลาน
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
วัฏ สงสารีนั้นต
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
ลง ใจ เพียงที่นิดนั้นถ้าปล่อยให้มันเริ่มหย่อนลง
ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
ละ เลยและลืมหลงแต่ของจำเนียนไป
ธรรมเทศสีปราภโว
แต่แม้สิ่งที่ตั้งถือพระ
ผู้เกลียดชังธรรม เป็นผู้เสื่อม
ให้ถึงจำมาไกล
ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน
รู้เราที่แจ่มใสคง
เวลาเราปฏิบัติกิจปฏิบัติหน้าที่หรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆในชีวิตของเรา
ไปไม่ไกล
หรือแม้กระทั่งการทำงาน มีอะไรบ้างไหมที่มันสำเร็จเสร็จสิ้นโดยปราศจากอุปสรรค ไม่มีอุปสรรคเลย แต่ละวันแต่ละวันที่เราดำเนินชีวิตมีบ้างไหม ก็คงจะไม่มีนะ คงจะไม่มี แม้กระทั่งเรามาทำบุญที่วัด มาถวายภัตตาหารเช้าที่วัด บางทีเราเดินมาดีๆ ก็ยังไปสะดุดก้อนหิน หกล้มก็มี นะ ไปเหยียบเศษแก้วได้รับบาดเจ็บก็มี อย่างหลวงตาบิณฑบาตรอบหมู่บ้าน เดินไปเดินไปปกติ เดินไปปกติ โยมกำลังใส่บาตรอยู่ดีๆ มีสุนัขมาพานขาเข้าทำให้เซไปก็มีนะนี่เรียกว่ามีปัญหามีอุปสรรค หรือญาติโยมกำลังทำบุญใส่บาตร กำลังทำบุญตักบาตรดีๆ ใส่บาตรลงไปข้าวติดมือนะ สะบัดมือนิดนึงถูกฝาบาตรเนียนน้อยหล่นลงปะเล่งเป้งป้างอะไรอย่างนี้ก็มี ปัญหาอุปสรรค ไม่มีอะไรที่จะราบรื่นตลอดในชีวิตของเรา นะหรือว่าท่านท่านว่าอย่างไร หลวงตาพิจารณาดูแล้วนี่ทำอะไรต่างๆมันมีอุปสรรคหมดมันมีปัญหาหมดเล็กๆน้อยๆบ้าง อ่ากลางๆบ้างใหญ่ๆบ้าง แต่ถ้าเราตั้งสติดีๆก็สามารถแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ผ่านไปได้ถ้ามันเล็กๆน้อยๆนี่ก็คงจะไม่เกิด ไม่เกิดอุปสรรคอะไรมากมายไม่เกิดโทษอะไรมากมายคือพอรับได้อย่างที่หลวงตาว่ามาเนี่ยเหยียบเศษแก้วเดินไปบิณฑบาตเหยียบเศษแก้วเศษเศษน้ำตกหลุมตกบ่อเออมันก็ พอลุกขึ้นมาได้ก็พอไปได้แต่บางครั้งบางทีถ้าหนักๆเข้า หนักๆเข้าอย่างมีคุณโยมท่านหนึ่งนะ ขับรถมอเตอร์ไซค์จะไป จะไปซื้อของอ่าก็ขับมา ยี่สิบสามสิบนี่แหละนะก็ไม่ได้เร็วอะไรมาก อ่าสุนัขไล่หยอกกันมาวิ่งขึ้นมาจากข้างทาง มาผ่านตัดหน้าเข้าก็ รถก็ชนสุนัข อ่าสุนัขก็คงจะเจ็บเหมือนกันแหละมันก็วิ่งร้องเสียงหลงไปเหมือนกันแต่คนนี่จะเจ็บมากกว่าถลอกปอกเปิกรถก็ รถก็เสียหายบ้างเล็กน้อยต้อง บ้านนอกเราก็เรียกว่าต้องย่างไฟนะต้องย่างไฟถึงจะดีขึ้น นะร่างกายก็ถลอกปอกเปิกไปพอสมควรเนี่ย ก็ทำให้เสียเวลาเสียการเสียงานอุปสรรค ต่างๆมันเกิดขึ้นในชีวิตของเราทำให้เกิดความเสียความรู้สึก เสียความรู้สึกอ่าบางทีเศร้าโศกนะเศร้าโศกมากเลยอย่ารู้ตาเห็นข่าวนะ ข่าวคุณพ่อคุณแม่ ลูกเสียชีวิตลูกกำลังจะได้รับปริญญา กำลังเตรียมตัวจะรับปริญญาแล้วกำลังซ้อมแต่ว่ามาป่วย ป่วยแล้วก็ เสียชีวิตรักษาไม่หายนี่เรียกว่าเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความทุกข์ความโศกความเศร้าขึ้นมาเหมือนกัน ในครั้งพุทธกาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ท่านก็เคยไปช่วยแก้ปัญหาคนที่มีความโศกความเศร้าผิดพลาดผิดหวังอย่างนี้เช่นเดียวกันจนกระทั่งได้บรรลุธรรม มีพราหมณ์คนหนึ่งนะมีพราหมณ์คนหนึ่งเขาทำไร่ไถนาเหมือนชาวชนบททั่วไปแต่ก่อนการถากถางต้นไม้ใบหญ้าการถากถางป่าเนี่ยยังใช้เครื่องมือ ใช้เครื่องมือตามที่เรามีอยู่ใช้จอบใช้เสียมใช้มีดธรรมดา ยังไม่มีรถไถรถแทรกเตอร์นะยังไม่มีรถแมคโฮ ยังใช้เครื่องมือปกติที่เราพอจะหาได้เพราะฉะนั้นคนที่ หาที่หาทางถากถางเอานาทำที่ทำไร่ทำนาทำสวนนี่ก็จะได้ที่เท่าแรงที่ตัวเองมีนะพราหมณ์คนนี้ก็เหมือนกันเขาก็ไปถากไปถางต้นไม้ดายหญ้านะทำไปเรื่อยๆพระพุทธองค์เสด็จไปพบก็ทักทายพราหมณ์ทำอะไรนะ กำลังตัดต้นไม้ตัดต้นหญ้าถากถางเพื่อจะทำนาพระเจ้าข้า เออทำไปพราหมณ์นะ วันต่อมาอีกก็ไป เยี่ยมพราหมณ์อีกนะพราหมณ์ก็ทำไปได้พอสมควรกำลังทำอะไรพราหมณ์อ๋อกำลังไถนากำลังไถนาพระเจ้าข้าจะปลูกข้าวแล้ว อ่าหลายวันต่อมาก็ไปเยี่ยมอีกอ้าวพราหมณ์ทำอะไรกำลังดำนาพระเจ้าข้ากำลังดำนา อ่า ดำนาต้นข้าว เจริญเติบโตขึ้นออกรวงอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ไปเยี่ยมอีกอ่าพราหมณ์ทำอะไรเหรอ อ้าวกำลังดูแลต้นข้าวให้ปุ๋ยให้ ดูแลอาไขน้ำเข้านาพระเจ้าข้า พราหมณ์ก็นึกในใจว่าเออพระพุทธองค์พระสมณโคดมนี่มาเยี่ยมเราตลอดมาให้กำลังใจในการทำงานเราตลอด ถ้าเรา ทำนาเสร็จเรียบร้อยนี่นี่แหละจะถวายข้าวที่เรามีนี่แหละให้กับพระพุทธองค์ให้กับพระสมณโคดมนี่เป็นคนแรกเลยเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีจริงๆเลยมาเยี่ยมเยียนเราโดยตลอด มาเยี่ยมเยียนเราตลอดนะ จะ ทำบุญกับพระสมณโคดม นะ พราหมณ์ก็มีความสุขนะมีความสุขคิดไว้วางแผนไว้ วางแผนไว้แล้วว่าจะทำจะทำบุญกับพระพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอตกกลางคืนนั้นน่ะ ฝนฟ้าคะนองบึมบัมบึมบัมบึมบัมมาแล้วทีนี้น้ำท่าก็ล้นตลิ่งแม่น้ำอจิรวดีไหลท่วมนาของพราหมณ์ เสียหายหมดนะข้าวข้าวนาข้าวในนาเนี่ยเสียหายหมดเลย นะตื่นแต่เช้าพราหมณ์รีบไปนาแต่เช้าเลยโอ้ไปเห็นแล้ว โอ้ยเราว่าจะเกี่ยวข้าวเราว่าจะ ทำบุญกับพระสมณโคดมตายเลยข้าวเราไม่เหลือเลยไม่เหลือเลยนะเศร้าโศกเสียใจมือกอดอกมองดูสายน้ำที่พัดเอาต้นข้าวกำลังงามๆกำลังจะเกี่ยวนะแต่ว่าฝนหลงฤดูมาจากไหนไม่รู้เกิดพายุลมฝนมาน้ำหลากมา พราหมณ์ก็มองดูด้วยสายตาละห้อยเศร้าโศกเสียอกเสียใจกลับไปนอนที่บ้านนอนซมอยู่ นอนซมด้วยความเศร้าโศก พอความเศร้าโศกถึงว่า สิ่งที่ตัวเองตั้งไว้วางแผนไว้นี่ล้มพังพังทลายหมดเลย ไม่ได้ไม่ได้ข้าวไม่ได้ทำบุญกับพระสมณโคดม โอชีวิตเราเนี่ยจะเอาอะไรกันจะเอาอะไรอีกล่ะ มันทุกข์มันมีโศกมันเศร้าเสียอกเสียใจเนี่ย เสียอกเสียใจพระผู้มีพระภาคเจ้าตรวจดูสัตว์โลก เห็นว่าเออพราหมณ์กำลังเศร้าโศกเสียใจ เศร้าโศกเสียใจเพราะพลัดพรากนะจากสิ่งของสิ่งของอันเป็นที่รักวาดหวังไว้ไม่ได้ดังใจหวัง ก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาถ้าพระองค์ไม่ไปโปรดเนี่ยพราหมณ์สงสัยคงจะตรอมใจตายแน่ๆเลยพระองค์ก็เสด็จไปที่หน้าบ้านพราหมณ์พราหมณ์ อ่าเรียกร้องเรียก ใครมาร้องเรียกเราอ๋อพระสมณโคดมไงเพื่อนของท่านเพื่อนของท่าน ออกมานี่น้อยนะพราหมณ์ก็ค่อยๆลุกจากที่นอนนะ ลุกจากที่นอนคือนอนเป็นทุกข์อยู่ ไม่ยอมตื่นขึ้น นอนสมทุกข์อยู่พอได้ยินว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาเยี่ยมก็รีบออกมาแล้วก็พาพระพุทธเจ้าเข้าไปในบ้านก็เล่าทั้งน้ำตาว่าโอ้ยข้าวกล้าเสียหายหมดน้ำหลากมานะน้ำหลากมาทำให้ข้าพระพุทธองค์นี่ทุกโศกเสียอกเสียใจมากนะ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าพราหมณ์พราหมณ์มีอะไรในโลกนี้ที่เป็นไปดั่งใจเราบ้างอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากปัจจัยปรุงแต่งมันก็ไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะแม้แต่ตัวเราเองร่างกายสังขารเราก็เปลี่ยนแปลงทุกวันทุกวันนะผมที่เคยดกดำเป็นมันขวับนะก็กลายกลับเป็นขาวราวกับแป้งเห็นไหมเนื้อหนังที่เคยเต่งตึงประหนึ่งว่าผลแห่งแตงก็ยังมายานตองแต่งห้อยตรงเตงนะท่านจะเศร้าโศกทำไมยอมรับความเป็นจริงสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่อะไรต่างๆที่มันปรุงแต่งนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตมันล้วนมีการเกิดการแตกการดับเป็นธรรมดาพราหมณ์เอ๋ย พราหมณ์ได้ฟังเช่นนั้นก็เข้าใจ ก็เข้าใจปลงได้ว่าเอออะไรต่างๆที่จะเป็นไปตามจิตตามใจเรามันไม่มีเลยในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่จะเป็นไปตามดั่งใจเราได้แม้แต่ตัวเราเองเราคิดว่าตัวของเรานี่เป็นตัวของเราเราเป็นเจ้าของแต่มันก็ไม่ได้ดั่งใจเรานะสังขารร่างกายของเรานี่ บอกว่าไม่ให้ปวดแข้งปวดขามัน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 เชื่อฟังไหมล่ะมันก็ไม่เชื่อฟัง หูบอกว่าไม่ให้ตึงมันก็ยังตึงอยู่ เนื้อหนังที่เคยเต่งตึงบอกว่าไม่ให้หย่อนให้ยานก็ยังยานอยู่ อ่าบอกให้มันแข็งแรงตลอดแต่มันก็อ่อนแอบอกไม่ให้มันเจ็บไข้ได้ป่วยก็ยังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนี่ยเห็นไหมตัวของเราเราคิดว่าเป็นตัวของเรามันยังไม่เชื่อฟังเราเลยเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่ามันเป็นอนัตตามันไม่ใช่ตัวของเรามันเป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติของมันไม่ได้ไม่เชื่อฟังนะไม่ได้เชื่อฟังถ้าโรคภัยไข้เจ็บความแก่ความเจ็บความตายมันไม่ได้เชื่อฟังไม่มีใครเป็นเจ้าของแล้วก็มันไม่เป็นเจ้าของของใครมันเป็นธรรมดาธรรมชาตินี่แหละท่านทั้งหลายสิ่งต่างๆในโลกนี้นี่มันเกิดจากการปรุงการแต่งมันก็เป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติของมันมันไม่เป็นไปตามใจเราพราหมณ์ได้ยินได้ฟังพระธรรมเทศนาก็เข้าใจและก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน หายจากความโศกความเศร้าในที่สุดเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเรา บางทีเราได้เราได้เราได้ทำงานได้เงินได้เงินได้เงิน ได้เงินมาเก็บไว้เอาเงินหายนะเงินหาย ก็ความทุกข์ความโศกความเศร้าล่ะมันเกิดเพราะอะไรเกิดเพราะตัณหานี่แหละตัณหาตัณหาที่เรามีความรัก มีความรักใน ในทรัพย์สมบัติ ทีนี้พอมันพลัดพรากมันเปลี่ยนแปลงไปเราก็มีความทุกข์พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่ามันมันเป็นห่วงนะมันเป็นห่วงที่ผูกคล้องคล้องจิตของใจเราไว้นี่ตัณหานี่ความอยากนี่ความอยากในอะไรบ้างความอยากในทรัพย์สมบัติความอยากในลูกความอยากในคู่ครองในสามีภรรยานี่นี่นี่เห็นไหม ตัณหาความรักในลูกเหมือนเชือกผูกคออ่าตัณหาความรักในสามีภรรยาเนี่ยเหมือนเชือกผูกผูกข้อมือกันไว้ ตัณหาความรักในทรัพย์สมบัตินี่เหมือนกับอะไรเหมือนกับเชือกที่ผูกข้อเท้าไว้มันทำให้เราเป็นทุกข์อยู่ตลอดถูกดึงไว้ตลอดเลยจะไปไหนก็ทุกข์ยากลำบากเพราะฉะนั้นต้องตัดห่วงตัดบ่วงตัดตัณหาเหล่านี้ได้เราถึงจะมีความสุขมีความสุขใจสบายใจใจเราจะได้สะอาดหมดจดผ่องใส ไร้กิเลสเครื่องกังวลถึงจะตัดไม่ได้ก็อย่าก็พยายามพยายามผ่อนคลายอย่าให้มันตึงนะถ้าตึงแล้วมันเกิดความทุกข์นะเกิดความทุกข์นะท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นหลวงตาก็ฝากให้เราทั้งหลายได้มีสติในการดำเนินชีวิตแม้จะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีถนนสายใดที่จะโรยด้วยดอกกุหลาบดอกให้คิดว่าปัญหาอุปสรรคนั้นคือ คืออะไรคือเครื่องมือทดสอบในเครื่องมือทดสอบกำลังใจของเราปัญหาอุปสรรคคือกำลังใจ คือหินลับสติปัญญาคิดได้อย่างนี้แล้วเราก็สบายใจสุขใจเย็นใจตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร